สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามคาดไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่านเรื่องของแพทองธารชินวัตรนั้นก็ได้ทำการถามทำการอะไรเจ้าเนี่ย <coughs> เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมเสียงมันไม่แสวเอ้ยไม่ใช่เสียงมันไม่แจ๋วครับท่านเดี๋ยวต้องขออภัยเล็กน้อยถึงปานกลางโดยตอนนี้นะเนี่ยหลังจากอิงนะครับท่านผู้ชมเป็นนายกรัฐมนตรีครับท่านเดินทางเข้าสู่ทำเนียบนั้นเนี่ยแล้วก็ระหว่างที่เดินเป็นอย่างไรบ้างจ้านักข่าวก็ไปยื่นไมค์นะเนี่ยนายกอิงถามมีอะไรเหรอจ้านักข่าวเนี่ยได้ยินเสียงไหมเนี่ยกลุ่มเนี่ยกระพี้เนี่ยมันอยู่ข้างๆทำเนียบอะไรประมาณนี้เฮ้ยมีด้วยเหรอคะแล้วเป็นอย่างไรต่อไหนดิฉันขอฟังเสียงก่อนเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอ๋ออ๋อได้ยินแล้วอืมไอ้พวกม็อบเนี่ยม็อบฟันปลอมหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมีหรือเปล่าไม่มีนะครับท่านแต่บอกว่าเนี่ยอ๋อได้ยินแล้วจ้าได้ยินแล้วจ้าเสียงม็อบอะไรจ้าเนี่ยม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ยุ่งเหยิงไม่หยุดยั้งแล้วครับท่านหลังจากเมื่อห้าเดือนก่อนม็อบคปทมาด้วยความหวังเป็นอย่างไรบ้างจ้ามรสุมแดดนะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่านรกโลกันกันเลยทีเดียวครับท่านมาม็อบแต่ละทีนี่เหมือนกับจะซ้อมลงนรกตอนนี้เป็นอย่างไรต่อเฮ้ยกาลีบ้านกาลีเมืองของแท้กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมคปทกลับมาใหม่วันนี้ครับท่านเป็นอย่างไรจ้าพายุเข้าเว้ยเฮ้ยเต็นแตกเต็นปิวนะครับท่านผู้ชมประชาชนแตกกระเจิงครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อทีนี้โอ้โหชิบหายนะครับท่านผู้ชมโดยม็อบพังไม่เป็นท่ากันเลยทีเดียวครับท่านเจอพายุเข้านะเนี่ยหลังจากกาลีบ้านกาลีเมืองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เต็นท์ปิวครับท่านหมดที่ไปไร้ที่ยืนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคาดตะหลิวกระทะอะไรประมาณนี้ปิวว่อนหรือเปล่านั่นก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านเดี๋ยวจะเอามาแถลงแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าเฮ้ยได้ออกมาโวยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประชาชนทั้งหลายเนี่ยทำไมนอนอยู่บ้านเว้ยเฮ้ยไม่เห็นเหรอเนี่ยตอนนี้ระบอบทักษิณกำลังจะครองเมืองแล้วออกมาช่วยกูหน่อยถามใครบอกวะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาชี้แจงแถลงเรียนไขบอกนะเนี่ยผมก็บอกป้าผัวลุงข้างบ้านเนี่ยคิดจะไปม็อบคปทไหมเขาก็บอกว่าจะไปนะถามจะไปทำไมนะเนี่ยจะไปชุมนุมกับพวกมันใช่ไหมป้าเขาบอกไม่ใช่เฮ้ยจะไปสมเพศเวทนามันสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ย เวียนว่าย วกวนไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นะครับท่านผู้ชมมากมายหลายต่อหลายประเด็นหรือเปล่าจ้าอันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆนั้นเนี่ยโอ้ยม็อบคปทครับท่านคนมันน้อยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ครับท่านเสียสมาธิหรือไม่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับท่านลั่นนั้นเนี่ยไม่เสียสมาธิไว้เฮ้ยกับม็อบกับพีข้างทำเนียบครับท่านโดยประเดิมประชุมครมนัดแรกอะไรประมาณนี้เคาะงบกลาง สามพัน ล้านนะครับท่านผู้ชมเยียวยาน้ำท่วมครับท่านอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยม็อบกับพีเสียงที่อุ้งอิงไม่ได้ยินนะครับท่านผู้ชมแล้วแบบนี้ดีไหมจ๊ะดีนะครับท่านถามทำไมเป็นแบบนั้นจ๊ะเนี่ยไม่ฟังเสียงประชาชนเหรอเฮ้ยเฮ้ยฟังเสียงประชาชนนั้นฟังได้แต่ถ้าเกิดฟังเสียงไอ้พวกแบบนี้นะเนี่ยอย่าไปฟังมันถามทำไมจ๊ะเนี่ยโอ้ยแต่ละตัวนี้ไม่รู้ว่ารับจ้างมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอันนี้โซเชียลออนไลน์เขาออกมาวิเคราะห์แบบนี้ผมก็อยากจะเดินไปเหลือเกินถามเดินไปไหน ไม่ได้เดินไปไหนนะครับถามแล้วทำไมไม่ช่วยอะไรม็อบบ้างเหรอโอ้ยช่วยอยู่นะครับท่านผู้ชมช่วยตีมันทุบมันทุกวันครับท่านม็อบระยำนี้ทำกันลงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปครับท่านหลังจากแกนนำก็มารีบด่วนตายไปก่อนนะเนี่ยโดยตอนนี้ครับท่านคปทบุกทำเนียบต่อต้านระบอบชินวัตรอะไรประมาณนี้แต่ว่าอุ๊งอิ๊งไม่ได้ยินเสียงนั้นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเสียงมึงเบาเกินไปเว้ยเฮ้ยคปทแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมจะมีหน้ามีตาครับท่านมีน้ำยาอยู่ใจไปได้อีกกี่วันอะไรประมาณนี้เอ้ยโดยตอนนี้อาจจะเฝ้าฝันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยดารานกหวีดทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยดาราที่เคยออกมาเป่านกหวีดเมื่อปีห้าเจ็ดออกมาร่วมกับพวกข้าหน่อยได้ไหมทำไมคุณนกสินใจไม่ออกมาบ้างอะไรประมาณนี้โอ้ยคุณนกสินใจเขาไม่ไอ้นั้นเหมือนกับปีห้าเจ็ดแล้วนะเนี่ยปีห้าเจ็ดเขาเป็นคนดีมากนะเนี่ยเขาประหยัดปฏิรูปก่อนเลือกตั้งแล้วพอเห็นสภาพม็อบแบบนี้เหรอจ้ามันคนละชั้นกันนะครับท่านผู้ชมเมียประวันรัตน์มาออนภาเงียบหายไปหมดเลยแล้วตอนนี้เหลือใครบ้างจ้าบอกตรงๆนะครับท่านผู้ชมไอ้ตัวแกนนำนี่ผมยังจำชื่อไม่ได้เลยมันชื่ออะไรของมันวะเนี่ยเป็นตัวเหมือนกับไอ้ตัวกีกี้นะครับท่านในตัวกีกี้มันคืออะไรจ้ะเนี่ยเหมือนกับไอ้ตัวที่บินตามหลังปีเตอร์แพนนะครับท่านผู้ชมคล้ายๆกับพวกแมงหวีแมงวันอะไรประมาณนี้เห็นแล้วก็น่าสมเพชเวทนาเหลือเกินกันเลยทีเดียวไอ้นั่นก็ขึ้นเวทีแล้วสู้ไม่สู้ไอ้ข้างล่างก็ตะโกนยังไม่ได้กินข้าวแล้วก็ไอ้นั่นก็ขึ้นไปอีกอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งอยากจะเป็นนายกเมื่อไรจะได้เป็นนายกโอ้ยวุ่นวายวกวนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม ม็อบกับผีเจอพายุเข้าครับท่านเต็นท์พังนั่นเนี่ยเตรียมแตกไม่เป็นท่าส่วนตอนนี้อนุทินชาญวีรกุลครับท่านสวนสุพนัสมินชัยนันท์หรือว่าสสแบงค์นะเนี่ยเอ้ยหลังจากมีการวิจารณ์ว่าเฮ้ยภูมิใจไทยกุมอำนาจคุมกทมแล้วก็อนุทินเย้ยกลับนะเนี่ยอยากจะให้ถูกใจนะเนี่ยรอให้สสแบงค์อะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยให้มาเป็นรัฐมนตรีก่อนครับท่านนักข่าวได้ไปถามอนุทินจ๋ามีอะไรจ้าหานักข่าวถามมานะเนี่ยตอนนี้สสแบงค์แห่งก้าวไกลนะเนี่ยแห่งพรรคประชาชนเขาออกมาเป็นห่วงเว้ยเฮ้ยถามห่วงอะไรเหรอเนี่ยเฮ้ยห่วงว่าเนี่ยทำไมไม่แบ่งงานเขียวอะไรวะเกี่ยวกับมหาไทยในกทมเนี่ยให้กับสสอิ่มธีรรัตน์สสหนึ่งเดียวที่อืมเป็นสสกทมของเพื่อไทยอะไรประมาณนี้เฮ้ยอนุทินบอกว่าอะไรจ้าอนุทินก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยสสอิ่มเขายังไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลยแล้วก็สแล้วแบงค์อะไรเนี่ยคือใครเฮ้ยเขาเป็นห่วงอะไรประมาณนี้อนุทินก็บอกเหรอเอ้ยงั้นก็รอให้เขาเป็นรัฐมนตรีก่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเจอดอกแรกกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวครับท่านเป็นอย่างไรต่อจ้าเนี่ยเฮ้ยพูดเป็นในๆอะไรประมาณนี้นะเนี่ยว่าอย่าเที่ยวมาจุ้นอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้โหคาเมนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านอนุทินตอกนิ่มนะเนี่ยนิ่มแล้วเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยยับเยินนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนี่คงจะต้องเอาหัวมุดตุ่มมุดปี๊บหรือเปล่านะก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ช่อพนิกาครับท่านหลังจากออกมาโอดควรนะเนี่ยที่เราแพ้สสไม่ใช่เออใช่ที่เราแพ้ในการเลือกตั้งพิษณุโลกนะเนี่ยเพราะว่าคนมาใช้สิทธิ์น้อยเกินไปว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้อย่างที่เราคิดว่าคนจะกลับไปเลือกตั้งนะครับท่านส่งผลให้แพ้อะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าได้มีการสงสัยนะเนี่ยเฮ้ยคุณบูจะเด็ดนะเนี่ยแห่งเพื่อไทยที่ชนะไปนะเนี่ยใช้ครีมกันแดดยี่ห้ออะไรอะไรประมาณนี้ถามแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไรบ้างจ้าน้องหนูคล้ายๆกับหมายความว่าเนี่ยคุณเคยลงพื้นที่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ทำไมหน้าคุณถึงขาวเนียนอันนี้ผมเดาเอาเองนะครับท่านผู้ชม ช่อพนิกาสงสัยครับท่านนะเนี่ย อ่าสสพิษณุโลกที่เพื่อไทยเพิ่งชนะไปนะเนี่ยเขาใช้ครีมอะไรและเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะทีนี้ทัวร์ก็ลงนะครับท่านผู้ชมแบ่งเป็นสองฝ่ายครับท่านบ้างก็แห่ทัวร์กำลังใจนะเนี่ยถึงช่อพนิกาบ้างล่ะจ๊ะบ้างก็บอกว่าเนี่ยอย่างช่อเนี่ยเคี้ยครีมกันแดดนะเนี่ยไม่น่าจะเอาอยู่นะแนะนำให้ใช้ปี๊บค่ะจะได้อะไรวะเนี่ยกันได้ทั้งหัวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยทำไมโซเชียลมันโหดร้ายแบบนี้นะก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแล้วน้องหมูไม่จะคิดไปยุ่งกับเขาบ้างเหรอจ๊ะเขาจะใช้ครีมกันแดดยี่ห้ออะไรใช้ครีมกันแดดยี่ห้ออะไรมันไม่ใช่เรื่องของผมนะครับท่านผู้ชมเรื่องของคนอื่นครับท่านอย่าเที่ยวไปเสือกกับเขามากถามเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวจะอยู่ไม่ทันแก่นะครับท่านสำหรับตัวผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่อันนี้ทำได้เลยครับท่านขนมถั่วตุ๊บตับนะครับท่านผู้ชมผลิตภัณฑ์ใหม่นำมาเสนอครับท่านมีทั้งถั่วอัดแท่งนั้นเนี่ยสามรสครับท่านแอลมอนด์เม็ดมะม่วงพิตาชิโอซึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันแต่กินแล้วอร่อยครับท่านในหนึ่งถุงนั้นเนี่ยห้าร้อยกรัมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านน้ำพริกมันปูกลับมาอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านกระปุกละแปดสิบเก้าบาทสามกระปุกสองร้อยห้าสิบขนาดแบ่งมาจุหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ add ไลน์ Nut View Shop ตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าสแกนตรงนี้มาก็ได้ครับท่านก็ขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโอ้ยก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้แหกยับเยินกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าจำเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยอนุทินก็บอกเออเดี๋ยวต้องรอให้นายแบงค์อะไรคนนี้เนี่ยเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีก่อนแล้วก็ค่อยมาจุ้นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆสิบเก้ากันยายนนี้เจอกันถามเจอกับใครวะเนี่ยเจอกับป้อมนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่จะครบรอบกี่ปีของการรัฐประหารทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมอดีตนายกรัฐมนตรีตอนนี้ครับท่านเฮ้ยคปทมันก็เดือดร้อนกันเหลือเกินนะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้นะเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปลับชั้นสิบสี่ชั้นสิบห้าจันสองล่าออกมาแล้วเดี๋ยวเนี่ยจะได้รู้กันแล้วจะมีไหมจ๊ะถ้าเกิดมีมันปล่อยออกมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมไอ้ประเภทแบบนี้นะเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นประมาณยี่ห้อขี้ข้าราคาคุยแล้วเป็นอย่างไรต่อไม่มีหอกดาบอะไรนะครับท่านผู้ชมเก่งแต่ปากสากตีหัวแต่ที่แน่ๆสิบเก้ากันยายนนี้เตรียมเจอประวิตรครับท่านคุยโวโตลั่นนั้นเนี่ยเตรียมจะนำทีมพลังประชารัฐอะไรวะเนี่ยช่วยหนองคายแล้วก็สั่งสสดูแลผู้ประสบภัยน้ำท่วมอะไรประมาณนี้เฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะเนี่ยแล้วก็อย่าลืมแบ่งสสส่วนหนึ่งถามส่วนหนึ่งเอาไว้ทำอะไรจ้ะเนี่ยดูแลประวิตรนะเนี่ยเดี๋ยวเที่ยวเดินแล้วก็เนี่ยฉันจะได้เป็นเบอร์หนึ่งอันนี้ผมไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมผมทำให้ฟังว่าเนี่ยเป็นเสียง เอ ไอ แล้วก็ใครเชื่อบ้างไอควายไอไม่ใช่ เอ ไอ ไอ เอ เอ ไอ นะครับท่านผู้ชมเนี่ยไอ้โอ๋มึงเอาเงินไปเหรอไอ้ไม่ใช่ใครใครวะมึงให้พวกแบบลองผมนะพักเหรอมึงฝันไปเหอะแม่มึงเมื่ออย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่เสียดายเหลือเกินกันเลยทีเดียวถ้าเป็นสมัยยุคผมเป็นวัยรุ่นนะเนี่ยต้องมอบเพลงไอ้น้ำให้มันเลยครับท่านถามไอ้อื่นได้ไหมบอกยังไม่ได้เพลงอะไรจ๊ะที่หนึ่งไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตามต่อมาด้วยคนอกหักถามอกหักยังไงวะเนี่ยไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยป้อมอยากเป็นนายกหรือเปล่าไม่รู้แต่อยากจะเป็นเบอร์หนึ่งครับท่านที่หนึ่งไม่ไหวเหมาะกับมันสุดนะครับท่านผู้ชมเดินยังไม่ค่อยรอดครับท่าน <laughs> สิบบาทอยากมีบทนะเนี่ยเตรียมจะไป อ่าเออประวิตรก็ไม่ทนนะครับท่านผู้ชมส่งพระพุทธเจ้าอะไรวะเนี่ยไอ้ไพบูลย์นะครับท่านแห่งพรรคประชาชนปฏิรูปอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะยุบพรรคตัวมันเองแล้วก็ย้ายเข้ามาพลังประชารัฐไม่ทนเว้ยเฮ้ยแจ้งความครับท่านแจ้งความกับเด็ดพี่นะเนี่ยแล้วก็หมาแก่ดนัยครับท่านปมเปิดเผยคลิปลักลักลอบนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปครับท่านติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยสลิ่มดิ้นพล่านไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเห็นแล้วผมก็ใจฟูนะเนี่ยมาถูกทางแล้วกูถามทางไหนว่าถูกนี่ไม่รู้ไอ้ตัวไหนดิ้นบ้างนะถูกทางหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยฝากหน่อยได้ไหมฝากอะไรอีกแล้วพวกมึงฝากเอาระบอบทักษิณนะเนี่ยเอาไปเข้าคุกอะไรประมาณนี้มีวันจะได้เห็นไหมจ๊ะเฮ้ยเสียใจหน่อยเว้ยเฮ้ยถามทำไมจ๊ะเนี่ยเฮ้ยภาพนี้จะไม่มีวันได้เห็นนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ๊ะเนี่ยอืมพูดไม่ได้นะครับท่านเดี๋ยวพูดไปแล้วมันจะสองไพเบี้ยครับท่านแล้วก็จะชิบหายกันใหญ่แต่ที่แน่ๆตอนนี้หน่อยต้องมานะครับท่านผู้ชมหน่อยไหนอีกแล้ววะเนี่ยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับท่านหลังจากพรรคแตกซ่านนะครับท่านผู้ชมพังพังยับเยินคารูปี๊บกันเลยทีเดียวแม่มึงเอ้ยเก่งเหลือเกินแล้วเนี่ยไปหาเสียงตรงนั้นไปหาเสียงตรงนี้ขอฉันเป็นนายกได้ไหมถามเป็นนายกได้อะไรสุดารัตน์บอกมานะเนี่ยฉันจะอะไรวะสลายการเมืองสองขั้วนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรเขาสลายให้เสร็จแล้วและเป็นผือราวทีนี้สุดารัตน์ไม่ทนนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านเจอสสในพรรคแล้วเนี่ยทิ้งนะครับท่านผู้ชมสุดารัตน์ก็อุตส่าห์ออกมาทวงบุญคุณนั่นเนี่ยได้เป็นสสเพราะใครเนี่ยไอ้บางคนไม่เคยเป็นสสได้เป็นสสเพราะฉันนะเนี่ยเธอได้เป็นสสเพราะฉันนะเนี่ยอนุดิษฐ์หรือเปล่าเนี่ยเธอได้เป็นรัฐมนตรีเพราะฉันนะสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเฮ้ยตอนนี้คนห่างหายจากตัวสุดารัตน์ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมคงจะไม่อยู่กับมันอยู่แล้วแล้วเป็นอย่างไรต่อสุดารัตน์ครับท่านปิดตาข้างเดียวนะเนี่ยหลังจากเจ็บตาครับท่านไม่ได้เจ็บยายอะไรประมาณนี้แล้วเนี่ยบุกเป็นห่วงชาวบ้านครับท่านลุยน้ำท่วมแม้จะปวดตานะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ไม่ได้จะมาแซะแต่อย่างใดยิงหน่อยปิดตาลุยน้ำครับท่านลุยหนองคายกันเลยทีเดียวนะเนี่ยถามปิดตามันมันขึ้นอะไรวะเนี่ยตาช่างวะไม่แน่ใจมอบถุงยังชีพน้ำท่วมเดินหน้าแก้นโยบายอะไรวะเดินหน้านโยบายแก้ปัญหาน้ำเฮ้ยแก้ปัญหาน้ำซะแล้วนะเนี่ยถามจะแก้ปัญหาน้ำนั้นก็ดีนะเนี่ยแล้วก็อย่าลืมไปแก้ปัญหาในพรรคตัวเองด้วยเว้ยเฮ้ยอยู่อย่างไรวะเนี่ยแม่มือไอ้สสก็มีอยู่แค่หกคนไร้ปัญญาในการคุมสสใช่หรือไม่อันนี้เป็นคำถามนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะปกป้องเขาอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ออกมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็บังเอิญเลื่อนผ่านไปเจอพอดีกันเลยทีเดียวครับท่านเรื่องของ เค สาม ถุยแล้วเนี่ยหลังจากไปเลื่อน TikTok ครับท่านเลื่อนไปเลื่อนมาเฮ้ยเจอ เค สาม ถุยแล้วเนี่ยออกมาปะทะกับทนายเดชาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่รู้สึกว่า เค สาม ถุยเนี่ยเขาจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเว้ยเฮ้ยเป็นชื่อเดเหมือนกันนั่นเนี่ย เค สาม ถุยเขาบอกว่าเนี่ยเขาเรียกมันไอเดอยู่ที่ไหนจ๊ะเนี่ยอยู่ที่พม่านะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นพม่าหรือว่าเป็นไทยใหญ่อะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วก็อยู่ที่รัฐฉานด้วยนะครับท่านผู้ชม เค สาม ถุยนั่นเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยไอ้เพื่อนมันคนนี้เนี่ยเนี่ยเรียกเดสามถุยเนี่ยว่าเป็นไอเดอะไรวะ อ๋อเป็นไอเคสายไหมเพราะว่าเคเนี่ยอยู่สายไหมส่วนเคก็เรียกไอตัวนั้นกลับนะเนี่ยบอยเดรัชฉานถามทำไมเป็นแบบนั้นวะเนี่ยมันอยู่รัชฉานนะครับท่านผู้ชมตอนแรกผมฟังไปฟังมาเว้ยเฮ้ยออกคลิปมาโต้ทนายเดชาปมที่นายกอิงนะครับท่านเอ้ยเดชาเดือดนะเนี่ยเอ้ยเที่ยวเอาโพยมาอ่านอะไรแบบนี้ได้อย่างไรก็วิจารณ์กันไปนะครับท่านผู้ชมแต่ไอเดรัจฉานนะเนี่ยเฮ้ยตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นทนายเดชาแต่สุดท้ายไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเคสามถุยเฉลยตอนนี้ตายไปแล้วถามตายได้ยังไงวะเนี่ยโดนกระทืบตายนะครับท่านผู้ชมสาเหตุคือปากจัดเกินไปอะไรประมาณนี้แล้วมันอยู่ในคลิปเดียวกันแล้วผมก็ไม่รู้จะนึกถึงใครได้นะเนี่ยผมเลยนึกถึงทนายเดชาจุกลู่หยี่หิ้วอะไรประมาณนี้ซึ่งผมเป็นแฟนคลับทนายเดชานะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อทนายเดชาอย่ายอมนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อเคสามถุยเคสามถุยอย่าไปยอมเป็นอย่างไรต่อทีนี้ดีกันเข้าไปเอาไอ้เซ็ตนะแล้วเป็นผือต่อทีนี้ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมลุงตุงนางสังขยาไปหมดแล้วครับท่านส่วนตอนนี้ยังไม่จบพี่สาวต้าวันเฉลิมร้องกรรมาธิการความมั่นคงครับท่านถูกปิดกั้นตามหาน้องแล้วก็ด้านรังสิมันต์โรมรับรับเรื่องจ่อเอาเข้าที่ประชุมอะไรประมาณนี้โดยรังสิมันต์โรมนี่ก็สุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าผวาระบอบทักษิณอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจประเทศไทยมีนายกกี่คนอะไรประมาณนี้ไอเราก็อยากจะตอบเหลือเกินสามสิบเอ็ดคนเดี๋ยวมันจะหาว่ากวนส้นตีนอีกนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้มีนายกกี่คนวะเนี่ยมีมาให้เสร็จเลยนะเนี่ยยิ่งลักษณ์ทักษิณอุ้งอิงเศรษฐาในการทำอะไรจ้าสุมหัวกันนะเนี่ยเฮ้ยโรมอย่าเที่ยวยอมนะเนี่ยตอนนี้เขาสุมหัวกันแล้วเว้ยเฮ้ยนายกสี่ห้าคนอะไรประมาณนี้เฮ้ยระบอบทักษิณกลับมานะเนี่ยรังสิมันต์โรมรับไม่ได้เล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านไม่รู้ว่าติดเชื้อตอนอยู่ประชาธิปัตย์มาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเป็นยุวชนนิวเดมอะไรสักอย่างหนึ่งของประชาธิปัตย์ เห็นแล้วก็ขำอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โอ้ยพรรคประชาชนโดนโดนสื่อหลายแหล่นะครับท่านที่เป็นปฏิปักษ์กับพรรคนี้นั้นเนี่ยโดนเล่นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้พังเพราะพม่ากันเลยทีเดียวถามใครว่าเนี่ยทิศนาชุนวันนะครับท่านผู้ชมหรือว่าสสมันเขาชื่ออะไรแล้ววะเนี่ยสสแก้วตาครับท่านหลายคนอาจจะจำไม่ได้นะเนี่ยแต่ถ้าเกิดจำได้ห้าสิบสองล้านเจ็ดหมื่นห้าแสนแปดพันเก้าล้านเอ้ไม่ใช่ขอเลื่อนสไลด์ค่ะอะไรประมาณนี้คนที่นับเลขไม่ค่อยถูกกลางสภานะครับท่านผู้ชมกูก็นั่งงงครับท่านโอ้โหไอ้เลขแบบนี้นี่กูนับได้ตั้งแต่ตอนอนุบาลแล้วอันนี้ทำไมมันนับไม่ได้วะก็ช่างไปก่อนนะครับท่านผู้ชมได้มีการออกมาครับท่านทวงสิทธิ์นั้นเนี่ยให้พี่น้องชาวพม่าอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้โหโดนสื่อทั้งหลายแหล่นะครับท่านผู้ชมตีกินอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านบ้างก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยมัน อะไรวะเนี่ยพังเพราะพม่าเอาเอาแล้วเว้ยสาเหตุแพ้เลือกตั้งตอนนี้ก็ได้มีสื่อพยายามโยงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้แบ่งออกเป็นสองพวกแล้วครับท่านบ้างก็บอกไม่เห็นด้วยเรื่องนี้บ้างก็บอกเห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้ยสะใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวพายุมานะครับท่านผู้ชมโอ้ยแต่ว่าต้องเอาใจครับท่านผู้ประสบภัยน้ำท่วมเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมเออใช่เว้ยเฮ้ยเกือบลืมกันเลยทีเดียวครับท่านโดยบ้านของผมนั้นเนี่ยอยู่แถวไม่ได้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดรับแล้วมันไม่ดีนะครับท่านผู้ชมบ้านของผมอยู่ใต้ฟ้าบนดินครับท่านที่ใดที่หนึ่งนั้นเนี่ยแถวกรุงเทพมหานครเอ้ยอมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามหาดิลกอย่าไปพึ่งพูดหมดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเวลาไม่พอ นอนนอนอยู่เมื่อคืนครับท่านตื่นขึ้นมานั้นเนี่ยเอ้ยนั่งดูโทรทัศน์ดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นจ้าชิบหายนะครับท่านผู้ชมไฟดับครับท่านฝนตกลงมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้คุณยายอนงก็ใกล้จะเข้าสู่ผู้ประสบภัยแล้วนะเนี่ยโดยตอนนี้รู้สึกว่าฝนตกอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับนครนายกแล้วก็หลายๆที่เลยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้จตุพรพรหมพันธ์เดือดนะครับท่านผู้ชมรับไม่ได้อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยมันมีไอ้พวกมนุษย์คนไหนวะเนี่ยมาใส่ร้ายตู่จตุพรของผมถามใส่ร้ายว่าอะไรวะเนี่ยใส่ร้ายว่าเป็นขี้ข้าประวิตรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้ป้าผัวลุงข้างบ้านมาอีกแล้วเดินมาเลยถามน้องนัทมีอะไรเนี่ยเขาเป็นขี้ข้ามันใช่ขี้ข้าขี้เองขี้กูหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยไอ้ป้ามันไม่เกี่ยวอะไรประมาณนี้เฮ้ยออกมาบอกแล้วเนี่ยหมาแก่ถ้าเกิดจะเปิดแนวรบนะเนี่ยกับสนธิลิ้มทองกุลตอนนี้มีปัญหากันอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แนะนำให้เปิดเป็นช่องๆนะครับท่านอะไรประมาณนี้จตุพรเดือดปากสั่นงันงกกันเลยทีเดียวครับท่านโวลั่นนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นขี้ข้าใคร ขี้กูขี้มึงเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวโอ้ยตายแล้วท่านประธานถอนคำพูดโดนใส่ร้ายรับงานประวิตรครับท่านจตุพรโวยลั่นปากสั่นนะเนี่ยโวไม่ใช่ขี้ข้าประวิตรครับท่านอย่างที่อะไรวะเนี่ย มีบางคนพยายามจะโยงแล้วก็เย้ยหมาแก่ดนัยครับท่านแห่งรายการเจาะลึกทั่วไทยนะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่าใจป๊อตนะเนี่ยอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมติใจไม่ป๊อตนะเนี่ยเอ้ยถ้าเกิดสมมติใจปอดแหกนะเนี่ยคงไม่กล้าปล่อยคลิปมาตั้งแต่แรกหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้แล้วประชาชนทั้งหลายเนี่ยก็เหลือเกินกันเลยทีเดียวมาบอกไอ้ตู่จตุพรของผมนะเนี่ยไปไปรับงานประวิตรมาได้อย่างไรนะเนี่ยรู้หรือไม่นะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ฟ้องเอาหรอกเพราะอะไรจะเนี่ยตู่จตุพรเขาเป็นคนดีเห็นไหมนะเนี่ยเขาอยู่กับนกเขา เกี่ยวกันเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ว่าว่างงเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้นักฟันธงก็จะออกโรงเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมออกโรงเป็นพิเศษแล้วได้อะไรไหมจ๊ะกะอักนะครับท่านผู้ชมโพเอ้ยไม่ใช่พังยับเยินกันเลยทีเดียวครับท่านช่วงนี้ก็ต้องออกมาหาราคาหน่อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆเดือดฝังหุ่นคู่สวัสดแค้นสยองนะครับท่านผู้ชมเตรียมจะออกมาแล้วหรือไม่สำหรับใครจะเนี่ยคู่หูสุเทพนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้สุเทพครับท่านน่าจะวางมือไปแล้ว อาตมาเลิกเล่นการเมืองแบบนายเดิมเฮ้ยไอ้เพือกกูอยากเป็นเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะมึงแบบเป็นเบอร์หนึ่งกูเลิกเล่นการเมืองแล้วนะโยม ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรนะก็เรื่องผู้ชมล้อไอ้เชือกอันนี้ก็ล้อไอ้ป้อมแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้ะเนี่ยเฮ้ยผมอยากจะเห็นลุงชวนของผมออกมาพูดแบบนี้บ้างจังแต่ว่าไม่มีทางได้เห็นนะครับถามเพราะอะไรจ้ะเนี่ยเพราะชวนหลีกภัยของผมเขาได้เป็นเบอร์หนึ่งตั้งสองครั้งสองครากันเลยทีเดียวสูงสุดในชีวิตนะครับท่านผู้ชมยอมรับครับท่านแกมาไกลเหลือเกินสุดยอดไปเลยจริงๆนายกรัฐมนตรีสองสมัยประธานรัฐสภาสองสมัยนะครับท่านแต่ถ้าเกิดเทียบกับทักษิณล่ะจ๊ะโอ้โหอันนั้นนักปั้นนายกนะครับท่านผู้ชมหนึ่งทักษิณชินวัตรครับท่านตัวเขาเองนะเนี่ยสองสมัครสุนทรเวชสมชายวงศ์สวัสดิ์ครับท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเศรษฐาทวีสินแพทองธารชินวัตรหกคนนะครับท่านผู้ชมแปดรัฐบาลกันเลยทีเดียวครับท่านรวมทั้งที่ประชาธิปัตย์มัน บอยคอตการเลือกตั้งอะไรประมาณนี้เฮ้ยกลั่นแกล้งคนใต้หรือเปล่าทักษิณนะเนี่ยอย่าเที่ยวตามแบบนี้นะเนี่ยผมจะยอมไม่ได้ถามทำไมผมคนใต้แต่ว่าเป็นคนใต้ที่ซาดิสเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมถามยังไงวะคนใต้ไม่เลือกประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมพร้อมบอยคอตทุกรูปแบบกันเลยทีเดียวโดยก่อนที่ผมจะรีบด่วนตายไปอีกนานนะครับ อีกนานนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าขอได้ไหมนั้นเนี่ยถนนสักเส้นให้นายชวนหลีกภัยของผมข้าได้ปลื้มอะไรสักหน่อยก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวว่าไม่รู้พูดเรื่องอะไรบ้างวันนี้นะครับท่านผู้ชมผิดพลาดประการใดขออภัยแต่ที่แน่สนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวครีมกันแดดจะเริ่มไปทำนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะกันด่าได้ด้วยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจจริงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม